ส่ำนี้ล่ะพอฮู้ เดี๋ยวเขาสิฮู้ว่าผู้ใด ผู้ใดว่าเป็นดราม่าให้สิว่าอีก โอ้สมราคาอีหลีเนาะหวีนะ
มันเป็นหยัง
นี่ไงหวีราคาถูก
อ๋อ บ่ดีซะบ่
มันก็ถือฮ้อนบ่ได้เด้เจ้าของ
อ๋อ
ตรงนี้40 40 50 30 40 50อันนั้น15 บาท
อ๋อ
มันต่างกันบ่ล่ะ เขาบ่ได้เอามันไปจู้กับนี่เครื่องหนีบเด้เขาแค่หวีจากผม
หยิบซื่อๆก็ยัง บ่ดีอยู่
เออ ใช่หวีจากผมที่มัน หนีบลงมาซื่อเด้โอ้ยจะมันเป็นไห้กูบ่ได้ซื้อ ฉันก็สิว่าอันทนความร้อนกับไม่ทนความร้อนบ่เนาะ เบิ่งเฮาสิลองหวีมาจากประเทศจีนเป็นจั่งใด สิดีบ่เขาเจ้าให้มา ผมปลายแข็งมากเลย แคบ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 อะ
ก็ยังว่า
ได้ยินบ่เจ้าของได้ยินบ่
ได้ยิน อยู่ใกล้หูนึงเนาะ
เออแคบแคบแคบเนี่ยเนี่ย ปลายปลายลงมาหั่น
ฮู้ตั้งแต่
ตรงนี้บ่ปานใด
ฮู้ตั้งแต่เฮ็ดแล้วสีแล้วพุ่นน่ะจับนะเอ้าผมกูคือเป็นจั่งซี้ดึงออกขาดเอาขาดเอาพู้นแหละ
ตัดปลายไป เคยไว้ยาวเท่าใดนี่ ไปตัดสั้นจักเทื่อไป
อือเอาวิทย์คิดเบิ่งผมนี่น่ะ10 ปีแล้วเดะเนี่ย
เอ้ยส่ำนี้
ยังได้ส่ำนี้น่ะเอาเป็นคนผมยาวซ่าก็ยังว่า
อืม
ก็ยังว่าสิมันเล็มปลายผมตัดปลายผมไปร้านนี่โอ้ยเสียดายหลาย
อย่ามาเฮ็ดผมกูเด้อติ
เออเป็นแต่เสียดายหยังเออแตกกายก็มันแตกอยู่นั่นล่ะมันสิเน่าก็มันเน่าอยู่นั่นล่ะยังว่ามาตัดของข่อยของข่อยบ่ยาวง่ายบ่ยาวแต่ผมเจ้าของบ่ดีแล้วมันแตกไปแล้วมันขาดเนาะ
อืม
มันก็เลยเป็นอันผมบ่ยาวของเขาว่าซั้นหมู่เขาไว้ปีสองปีสามปีกลางหลังละ
นี่ก็ตั้งแต่จำความได้ยังบ่ได้ตัดสั้นเด้ ก็ตัดแค่ปะบ่าหลายปีแล้วปะบ่านะแล้วก็บ่ได้
จักปีซะมันยาวปานนั้นหั้นน่ะ
แต่จำความได้ยังว่าเราตัดปะบ่าตั้งแต่10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นก็บ่ได้ตัดมีแต่เล็มปลายออกซื่อเล็มปลายออกนิ้วหนึ่งสิ
อืม
นิ้วหนึ่งเล็มปลายออก
ก็บำรุงมันมาเรื่อยๆ
บ่ค่อยได้บำรุงหรอกอยู่เกาหลียังบ่ได้บำรุงคัก ก็มาเรื่อยๆเราก็สิปล่อยดำไปก่อนเพราะว่าตอนนั้นก็เฮ็ดสีคือการเฮ็ดตลอด
อืม
เฮ็ดเองลงเองสีนู่นนั่นนี่เฮ็ดเอง ตอนอัน มาอยู่เมืองไทยมาอยู่บ้านนอกนี่แหละแต่ว่าตอนเฮ็ดงานอยู่เมืองอัน กรุงเทพน่ะเขาล้านอยู่
ยังว่าอยากผมยาวตกก้นพู้นน่ะอยากส่ำเจ้าของพู้นน่ะมันก็บ่ยาวจักเทื่อเดะ
แต่นี่ว่ามีคนว่าผมยาวแต่ในความรู้สึกของเจ้าของผมบ่ยาว
บ่
อีหลี
ยาวก็ยังว่า
บ่ยาวจั่งใดก็บ่
เจ้าของน่ะ มื้อนั้นขี่รถผ่านยายพุดเดะเอาผู้ใดว่าผมยาวๆหั่นวะ ก็เลยคิดพ้ออ้าวห่ามึงเอ้ยจำก็บ่ได้ซะเนาะ
อืม
คิดพ้อว่าอ้าวไอ้วิทย์ตั่วว่ามันผมยาวว่าซั้นเนาะ
ผมยาวที่สุดแล้วในโลกเป็นทรง เรียกว่าขี้เหี่ยวจนลืมตัวว่าผมเจ้าของยาวห่ามึงเอ้ย <laughs> เอามันก็
เป็นหยัง
มันเปื้อนแต่เวลาล้างน่ะ
บ่ <laughs> อืม
ผมมันอยู่ถึ งปลายดากแล้วเนาะตรงดากแล้วเนาะบัดนี้เวลาเราล้างขี้ล้างเหี่ยวจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่เปื้อนหลายดอกดีนะวะ
มีแต่ผู้น้อยยายอ้วนเจ้าก็ผมยาวอยู่เด้อตายแล้วเจ้าคือผมยาวแท้ถ้าเฮาหนีบเฮาได้จั่งซี้ไปโรงเรียนน่ะ
เออ อืม
เจ้าก็ลักผมยาวอยู่ตั่วเนี่ยเพราะว่าเขาบ่เคยเห็นได้มัดตลอดเดะ
ใช่ ผมยาวอยู่
เวลาเฮาบ่ได้บ่หยังซี้มันก็อยากโศกเนาะมันก็เป็นคลื่นมันก็เลยบ่ทรงยาว
แล้วเราก็บ่ค่อยปล่อยมันเลยเขาเลยบ่ทันได้เห็นถ้าเราปล่อยมันก็สิผิดสังเกตแล้วก็อุ๊ยซี้นะผมยาวอยู่
อืม
นี่ตอนเราไปวัดเราลืมเราบ่ได้ลืมดอกเราบ่ได้มัดหั้นนะลืมเอายางไปโอ๊ยมีแต่พูดเบิ่งเบิ่งก็สิประมาณว่ามึงก็บ่รู้จักความมัดผมมาวะ
อืม
ปล่อยกระเซิดกระ
ผู้เขาว่าก็ทึกๆซักๆมักว่ามันผีเปรตก็สิว่า
อืมประมาณนั้นล่ะ
พอเปิดปุ๊บก็ขึ้นมาต๊อดๆๆหั่น
เอ้าลืมไปว่าเจ้าของไลฟ์สดพี่น้อง <laughs> เว้าพื้นไผบ่นี่ <laughs> ลืม มักไปตรงกับไปโกก
ตรงเลย
บ่โกกมันเนาะ
จ้า
ข้างหลังว่ามันฝรั่งเอาโลดเด้ ฮัลโหล
เอาไปจากก็ว่าแต่อีหัวแดงอีหัวแดงนั่นล่ะก็สิโอ้กูละเซ็งซะเนาะ
เอ้า ไม่มันสวยเขาอาจจะชมไงคือจังเฮานี่เว้าจั่งซี้ย้องนี่ว่ามันงามบ่แม่นว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้มันสวยถ้าเฮาใจถึงพอก็อยากเฮ็ด แต่ว่าเฮาอีโตนผม
อะไรอยู่ดีๆก็คิดว่ากูอยากได้สีบ่เป็นมันเป็นบ้าเบิ่งในนั่นเฟซหลาย
YouTube
YouTube หลายเด้ ก็เลย
สวยเนาะ
พอกูมาเฮ็ดแล้วแม่มึงเอ้ย
ก็อยากเปลี่ยน อืม
คนละประเทศเลยซะเนาะ
สวยอยู่แม่บ่แม่นว่ามันบ่สวย ถ้าเฮาเฮ็ดนี่ก็สิเติบหนึ่งนั่นเป็นปิกๆแล้วล่ะนี่ บ่มุมดอกจักมื้อหนึ่งเฮาว่าเราต้องได้เฮ็ดแน่
เอาเกิดมาบ่เคยเฮ็ดเดะสีผมน่ะเวท
ว่าเราเฮ็ดตลอดนะ
บ่เคยเดะ ก็ยังว่าเขาก็งงก็ยังไปโรงเรียนเพิ่นว่าเด็กน้อยก็ยังว่านะเฮาย่างผ่านเขานะ
อืม
อุ๊ยคุณอ้วนทำสีผมเหรอคะสวยจังเลยสินะโอ๊ยขนาดบ่สวยสูก็ว่าสวยเนาะแม่สูเอ้ยสูอย่ามาตั๋วกูเอาจริงๆค่ะเขาว่าเขาบ่เคยเห็นเนาะ
อืม ก็สวยเขาว่าสวยก็คือสวยนั่นล่ะ
บักอินเทลลูกไอ้ดาว
อืม
หลานยายหนูนาอิน
เด็กน้อยมันตัวเป็นอยู่ติ
เอออินเทลตัวน้อยๆหล่อๆดิ
อืม
มันมักเว้าเนาะเฮานี่มักหยอกมันเพราะมันเป็นลูกไอ้ดาวรู้จักกันเด้
อืม
มันก็ยืนเบื้องหน้านะยืนจ้อง อะไรครับอินเทลคุณเหมือนว่าไปทำสีผมเหรอครับไปมันถาม
อืม
ครับสวยจังเลยบักอินเทลมันยังว่าสวยจังเลยว่าซั่น
อืม
หือสูอย่าเว้าไปคิดในใจกูละว่าบ่งามสูละว่าสีผมงามซะเนาะ
เอาเด็กน้อยเขาตัวว่าเป็นดอก
อืม
มันหมาจั่งใดฮ้องมันน่ะไปกัดเขาเลย มันบ่กัดคนมันกัดแต่พวกเดียวกันเอาอีหลี
<laughs> กัดแตะหมานำกัน
ใช่กัดแต่พวกเดียวกันเท่าที่เอามันมาจากนาได้5-6 เดือนนี่มันบ่กัดไผเด้เพราะมันอยู่นามา3 ปี น่าสิบ่คุ้นเคยกับคนก็เป็นได้
เอานามาแตนาใส่บ้านต่างๆ
นาโคกเองมันโคกนี่
ผู้ใดไปอยู่นา
มันไผเอามันไว้นาซื่อ
โอ้อ๋อมันก็ยังอยู่เนาะ
อยู่ปลูกแล้วผูกพร้อมนะเอาเข้าไปให้กิน
อ๋อ โอ้เข้าไปส่ง
มื้อละคาบ
อืม
มื้อละคาบมื้อละคาบ
มันก็บ่ใจร้ายเนาะ
อุ้ยเจ้าของคิดเบิ่งว่ามันแบบจำศีลน่ะ เขาเอาออกมันกลับมาเนาะก็สิเอากลับมาน่ะบักหนึ่งมันป่วย มันบ่กินข้าวเห็บอิหยังก็เต็มยังพอเรายากนำนาบ่ได้เบิ่งมันจั่งซี้เราก็อ๋อมันเป็นตาบ่รอดเราเลยสิเอามันมาหาหมอบักปีกบักใบ้น่ะ
อืม
เราก็เลยได้พามันมาบักใบ้ก่อนสิพาไปหาหมอคือจั่งมื้อเนี่ยไปหาหมอไปเลยเดะประมาณบ่าย 3-4 โมงหมอบ่อยู่หมอบ่เข้าหมอสัตว์น่ะหมอหมาน่ะหมอแพทย์สัตวแพทย์บ่เข้าว่ามื้ออื่นเด้อว่าซั้น
อืม ตายก่อน
หมากูละบ่ท่า <laughs> หมากูละบ่ท่ายังบ่ฮอดเที่ยงคืนเช้ามาพ่อว่า เบิ่งใจมันหิแม่ว่าซั้นไปเบิ่งมันหิแม่สิเอาไปฝังเลยเดี๋ยวนี้ว่าซั้น
อืม
ตาตกใน เฮ็ดแข็งคือดื้อ ตุน
โอ้ยปันยายอยู่บ้านน่ะยายปัดก็เมาทาสแมวอันนั้นน่ะ
อืม
เมื่อกี้เลี้ยงหมาแหละ หมาก็แต่สมัยใดละแต่อีน้องดีมอยู่อนุบาล
อืม อืม
อนุบาล3มันเกิดมันอีเฟิร์นนี่แหล้วให้น่ะ
อืม
ปอแก้วผู้ที่ซื้อมันหั่นน่ะ
อืม
หมาพันธุ์พุดเดิ้ลเนาะ
อืม
ซีสุ
อืม
มันบ่หยิกหัวโตมันบ่หยิกเนาะมันเป็นยาวๆผมยาวๆนะ
อืม อืม
พันธุ์ที่สูเอามาให้น้องดีม หมาตัวแม่เนาะ
อืม
เอามาให้น้องดีมว่าซั่นยายปัดไปเปลี่ยนชื่อมันอีแดดดี้
อืม
โอ้ยอีแดดดี้ตัวน้อยๆหั้งไปเซิงเด้หมาบ้านเซิงมีลูกสองตัว
อืม
ออกลูกมาลูกมันตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่งมันก็ลูกมันก็มาออกลูกอีกนี่แพร่เป็นหมาเจ็ดตัวทั้งในบ้านน่ะ
อืม
มัดว่าซั่นโอ้ยเอาไปฉีดยาแล้วก็ฉีดฉีดยาแล้วก็อีก
ทาสหมา
อืม อันหยอดยาใส่หัวแล้วก็หยอดก็ยังบ่เซา
อืม
หีบมันน่ะมันหลายโตโพดเนาะหมาน่ะ
คือตัวหนึ่งหายมันก็ต้องมาอีกจากตัวหนึ่งอยู่แล้ว
อืม เต็มผาบ้านพุ่นน่ะวีด
อืม
รับบ่ได้ขี้เดียดหมา
อืม
โอ้กูสิเฮ็ดจั่งใดจนบอกเขามาเอาไปกิน
โห
บ้านวัดหลวงน่ะ มันกัดคนนำเดะ
เอามาให้กิน
อืมมันกัดเดะ มันกัดได้เสียเงินผู้ใดพาเขาไปโรงบาลพู้นน่ะ
บ่ อืม
มันบ่รู้เดะ
มันบ่เป็นหมาฮู้หมาให้
มันร้ายอืม มาหลายโตเนาะมาเจ็ดโตน่ะ
อืม
ให้เขาไปสองโตยังเหลือห้าน่ะไป
อืม
จนมาปีกายนี่แหละมันมีโรคที่ว่าฉีดยาให้หมาแล้วหมาตายนะ
พิษณุโอ้สีดหมาตายฆ่าหมาในทางอ้อมแบบเด็ก
อืม จักแหล้วฉีดอันวัคซีนให้หมานะ
อืม
อสม.ไปฉีดน่ะมันละตายบัดนี้น่ะ ดับหมาก็เลยดับแนวเบิดเดี๋ยวนี้น่ะยายปัดมึงอย่ามาเลี้ยงเด้เอามาเลี้ยงแล้วอีตูนมันว่าซั่นฮักมันเด้ยายปัดให้พุ่นน่ะหมาแล้วตายนะ
อืม อืมสู้แต่เฮาก็ยังอีโตนหมา ให้บัดนี้เฮาก็เลยได้เอามันเข้ามาในบ้านบัดนี้เอามาไว้ในบ้านมามื้อแรกเนาะช่วง2-3วันแรกเขาบ่ค่อยกินบ่กินหยังคือซ้อมใจคือกัน เฮ็ดจั่งใดวะหาปัวหาทางแบบนี้นะก็พาไปขี้ไปเยี่ยวประคบประหงมพู้นนะเวลามันสิยกขาเหี่ยวมันยกบ่ได้ขามันสั่นพับๆๆๆมันมีแรงนะ โอ้ยจั่งใดน้อปัวน้อ บ่รอดก็ตายว่าซั่นก็ค่อยๆเลี้ยงมันมาจนมันแข็งแรงนี่
จนบ่ตาย
บ่ตาย จักเทื่อ หรือว่ามันสิซ้อมใจบ่มีหมู่แล้วนะนี่นะหมู่ไปแล้วจั่งซี้นะ
อืม
เลยนั่นแหละมันก็เลยเป็น จั่งซี้ล่ะ
แล้ววันนี้เบิดหมาแล้วเราเอาแมวมา
อืมบัดนี้ทาสแมว
เอาแมวขึ้นมาแต่ใต้ แมวเราก็บ่รู้เนาะมันมาอยู่นำเราเองเด้
อยู่ใต้หั้นนะ
อยู่ใต้หั้นล่ะมันน่ะมาอยู่เองเราก็บ่รู้แต่ว่าหั้งเกิดความสงสัยว่าแมวอิหยังคือเป็นตาสีฟ้ากูคือบ่เคยเห็นว่าซั่น
อืม
กินมันแล้วบ่กินเขาบัดนี้แมวน่ะมันละกินแต่หัวอาหาร
กินหยัง เอ้าหมาเขาเลี้ยงมาก่อนให้มันหลงมา
แมวน่ะแมวมันลงมาน่ะกินแต่อาหารซื้อแต่อาหารเม็ดให้มันกิน
อืม
บัดนี้ที่ขึ้นมาบ้านบักบอนว่าแม่สงสารมันเอาไปด้วยว่าซั่น
อืม
ก็เลยเอาขึ้นมานำแมวน่ะมาเบิ่งว่าแมวกูพันธุ์หยังไผกระท้วงไผกระท้วงเนาะ
อืม อืม
เอาแมวแมวเจ้าบ่แม่นแมวแมวธรรมดานี่แมวพันธุ์นี่น่ะว่าซั่น
อืม
ก็เลยไปเปิดเบิ่งมันเป็นวิเชียรมาศอะนะ
อืม
ตาสีฟ้า
อืม
จมูกดำหูสองหูข้างดำ
ผู้งามอยู่
อืมตีนซี่ตีนดำ หางดำนะ
ตัวผู้หรือตัวแม่
โต มันเป็นโตสีขาว
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
อืม
มันละมีลูกมาแต่ใต้บัดนี้
ติดอ๋อติดลูกมานำ
อืม มันว่าออกลูกจากโตเฮ้อพี่เดม สามหรือสี่เฮ้ออีก้อยน่ะ สี่โตตาสีฟ้าเบิดน่ะ
อืม
ได้แม่เบิดเด้
มีคนเอาไปเลี้ยงไป
อืมเอาไปเลี้ยง ครูโรงเรียนบัดนี้น้อยมาเห็นอยากได้
อืม
มันขายแมวอยู่แล้วเนาะ
อืม
อุ้ยแมวพันธุ์หนูขอเด้อซั่นว่าก็เลยว่าอีแม่ได้ไปรถก็เอาไปให้ลูกว่าซั่นเอามันละจับมาอุ้มๆปุ๊บมันละทุ่มน้ำลายใส่ปากแมวน่ะ
อืม อืม เป็นยังบ่
ให้มันติด
อืม
ทุ่มใส่ทุ่มใส่ทุกตัวที่มันจะเอาน่ะ
อืม
มันละติดคอเคลียมันอยู่หั่นนะ
โอ้เทคนิคตัวนี้คนเคยเลี้ยง
มันเลี้ยงแมวขายมันว่าน่ะหนูส่งขายอย่างนี้เนี่ยตัวละหมื่นเลยนะนี่น่ะมันว่า
แสดงว่าเอาไปเป็นพัน
เออ มันก็เลยไปเลี้ยงแต่พุ่นล่ะมาแล้วอีก้อยก็ออกลูกมาอีกว่านี้
ตอนนี้ยังเหลืออยู่อีก้อย
บ่เหลือตุซาดเอาไปทิ่มหยังวะ บักบาดให้ว่าซั่นยายปัดกระดาว่าซั่นเอาทิ่มย้อนหยังวันนี้มันออกลูกมา
เอา เป็นหยัง
สุดแรงหมู่เอาเนาะ
อืม
สุดนี้บ่มีไผเอาเด้ มันมาเซิงอยู่แถวบ้านเด้
มันหลายเออ
แมวก็หลายเด้บ้านนอกเฮาน่ะบ่มีไผเอา
มันบ่มัก
แล้วบัดนี้มันขี้ในบ้านน่ะวีดมันเหม็นบัดนี้น่ะเฮานี่แหละเป็นคนผิดเฮาแล้วล่ะว่าผู้ใดเป็นผู้เอาแมวมาไปเมี้ยนขี้แมวเดี๋ยวนี้สู
เหม็น
เฮาว่าน่ะเขาก็บ่เมี้ยนบัดนี้น่ะมันคือยากแค่เฮาก็จมตุสันแล้วรำคาญ
อืม อืม
เก็บหิ้วหูหิ้วหูหิ้วหู
เขากระสอบ
ใส่อั่นก็ใส่ตะกร้าผลไม้เอาขึ้นท้ายรถไปทิ่มเลย ไปทิ่มวัดหลวงพ่อบาทเดียวพุ่น
ยากแท้ดิ
มากแท้
<laughs> ยากกูแท้ดิ
แล้วมันเหลืออัน
อืม
มันเหลือตัวนั้นก็ที่เหลือตัวนึงตุซาบ่ได้ไปย้อน มันเก็บขาหรือมันหยังมันไปนอนหลบอยู่ตุซาบ่เห็นมัน
อืม
แล้วเหลืออีนั่นตัวนึงมันละออกลูกมาบัดนี้
อ่า
ออกลูกมาสามตัว
อืม
เลี้ยงไงแล้วล่ะยายปัดนี่เป็นทาสแมว เอาเจ้าของบ่มีแนวกินก็ยาแมวกูนี่ไปปิ้งปลา
เออ
ปิ้งปลาให้แมวกิน
อืม
หัวอาหารมันก็บ่ค่อยกินมันเบื่อเนาะ
อืม
แล้วมันมาป่วยบางอย่างหั่นเด้ แมวป่วยมันเพิ่นเบื่อเนาะมันหลายโพดแมวน่ะ
อืม
บ้านอื่นเพิ่นเบื่อแมวมาแมวถูกออกไปไปพ่อก็ไปกินตัว
อืม
น้ำลายฟูมปากอยู่ยายปัดอุ้มไปเมาๆพาแมวไปหาหมอไปหาหมอกลับขึ้นมาตายซ้ำตายซ้ำบ่มีแมวจักตัวโอ้เหลืออยู่เหลือบางอย่างน่ะเดม
อืม ตายซ้ำ
เหลืออยู่ตัวหนึ่งตัวผู้
แล้วผูกกับสีไข่ตัววันนี้
แต่โคตรรำคาญมันฮ้องอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
เงาเงาว่ามันอยากหาคู่บ่
จักฮ้องเห็นหน้าเฮานี่ฮ้องเลยนะ แมวแมวแมวอยู่หั่นนะ
อืม
น้องดิมว่ากลางยามกลางคืนมานั่งฮ้องไปแต่อีโตนแมวซั่น
อืม
มาฮ้องคือจังมาซอกหาหมู่นี่นะ
อืม
มันจะฮ้องยังเสียงยาวๆดอกว่าซั่นว่าแมวนะ
อืม
ถ้ามันฮ้องอย่างนึงมันก็แมวแมวซื่อๆ
เพราะว่าเขาก็บ่มักแมวปานใดดอก
อืม
เขาให้เลือกเขาเลือกหมาดีกว่า
ผู้ชายเราก็บ่มักแมวสั่งมันมาคอเคลียขาเอาว่ารำคาญ
เขาเกลียบ่ปานใดเฮามักมัน
ขนพร้อม
เฮามักบ่มักขนมันบ่มักมันขี้มันเหี่ยวบ่เป็นทาง
อืม
ถ้าตอนมันก็สิได้ไปสิมีเวลา
เอา เลี้ยงแมวหลายๆบางทีแรกน่ะจนได้ไปซื้อทรายมาให้มันขี้พุ่นล่ะวีด
อืมมันเหม็นเด้ขี้มันเหม็นคัก
บอกมันยายปัดมันออกมาใหม่แล้วก็บอกมัน
อืม
มาขี่มาเหี่ยวตรงนี้เขาสิตี
อืม แต่ว่าหมาเขามันบ่ขี่ในบ้านไง
โอ้ยหมาน่ะ บ่ขี่ในบ้านเจ้าของแต่ว่ามันก็บ่ได้ไปขี่บ้านหมู่เดะ
มันขี่หน้าบ้าน
มันจะไปขี่ตรงมันเคยขี่
ใช่ มันสิขี่อัน มันสิดมก่อนแล้วมันบ่ขี่อันหม้องเดียวเด้หมาบ้านเรามันขี่หลายๆหม้อง ขี่หลายๆหม้อง
หยังคือทรงหอมแท้
เอา เครื่องเฮาใส่หลายบ่ดีดอก
อ๋อ
คือมันสิเกาหัวตัวแต่ว่ามันหอม ลื่นซื่อ
หอมเนาะ
อ๋อ
โอ้มีแฮงหัว
ก็สวยก็อย่างคนสั่งก็หลาย
<laughs>
ก็สวยก็อย่างคนสั่งก็บ่งึด
บ่งึดเด้อแล้วบ่แคร์
อืม บ่งึดจักเม็ดเอ้าเฮาไลฟ์สดตีโคตรเด้อมันเว้าพื้นไผแน่เนาะนี่นะเว้าพื้นแต่แมวเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะเสร็จแล้ว
แมวกับหมามัน
อันนี้ก็เป็นสระหนีบนะคะสระหนีบ
เอาเท่าไหร่
สีผมหล่อนก็สวยกับยัง เอาเท่าไหร่ตี
หนูจะว่าแต่อีหัวแดง
เอางามปะเนี่ย
เอาไปน้ำรถปั่นเข่าบันดุงกับพี่
อืม
อีตุ้ยตุ้ยหัวแดงๆมากับผัวมันดำๆดอกว่าซั่นมาบอกรถไปปั่นเข่าน่ะจักแม่นไผว่าซั่น
อืม อ่า อ่า
ไปเว้าย้อนกับแพยายวันแม่อีนกน่ะโอ้ครูแหม่มครูแหม่มว่าซั่นแสดงว่าครูแหม่มว่าซั่นเอออะไรอีนั่นแหละกับผัวมันไปซอกหารถปั่นเข่าว่าซั่น
อ่า อ่า
รถดูดเข่า
อันเขาเอาครึ่งราคานั่นแหละ
เท่าไหร่ล่ะคุณราคาเท่าไหร่
อันเด้อ เอาเขาเอาน้ำหา10 บาทนะ ครึ่งเดียว
ค่ะนี่นะคะ วันหลังจะมาใหม่นะคะ
จ้า
ไม่เกิน3 วันเจอกัน
จ้า
อยู่แล้วนะคะวางไว้หน้าตู้
โอ้ยไปวางเลยค่ะหน้านั้นนี่ค่ะครึ่งราคานะคะทุกคนสระหนีบ
<laughs> พี่ดิ่งรองเท้าแม่ดิ
แล้วแต่ความยาวของผมนะคะผมสวยก็สวยกันยัง เจ้าของไม่เฮาได้ก้อมเนาะ บ่มักก้อมบ่ะ
แม่น
มันเป็นสิ่งงิกแหม
อ๋อบอก
ได้ก้อมมันสิบ่งามกว่าบ่
จากบ่เคยไปแต่กับหาก็มีสร้างเดียวนี่แหละว่ามีไดก้อมกับไดนั่น
คือเวลาเฮาได้เฮาหนีบก้อมอ่ะเวลาเฮาหนีบตรงมันสิเป็นสิ่งแงกเฮาหนีบก้อมลงไปมันก็สิโค้งไปลงหน่อยนึงไงดูแลดูแบบสวยนิดนึง
อืม อ๋อ โอ้ไว้เท่าหน้าเท่าหน้า
Thank you นะคะ
อีสานมา
ส่งแขกเร็วบิ๊ก ต้อน แขกหน่อย เร็ว
ปากกะวานเลยมาก็ได้
<laughs> ส่งแขกเร็วมาส่งแขก ใช้เวลาจากนาทีบ่ฮึ เขาต้องของมากับประมาณเกือบ5 โมงบ่5 โมงเกือบ2 ชั่วโมงประเด็น
แล้วเราคือแป๊บเดียวเนาะ
เออมันคุยกันด้วยไง มันคุยไปมันก็เพลินไปไหมอุ้ยเหยียบตีนมา <laughs> เหยียบตีนมาเจ็บปะ โอ้ย เสร็จภารกิจแล้วค่ะ ทุกคนโอ้ยแล้วแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย